สวัสดีค่ะอยู่กับช่องนาหลานสุดแสบซ่าสุด
ตอนนี้น้องออแกรนมาทำอะไรคะ
มาเล่นซ่อนแอบกับน้าไรไรนะคะ
ตอนนี้เลิกงานหรือยังคะ
เรื่องเก่าค่ะ
เหรอคะ แล้วมีใครจะเล่นกับหนูคะ
นะโบนะอุ้ยค่ะ
คนไหนคะ
คนนี้เอาไข่ของหนูไปซ่อน
อ๋อ คนนี้เอาไข่หนูไปซ่อน
ใช่ค่ะเอาไข่น้องออแกนไปซ่อน
ไม่ใช่บอกว่ามันอยู่ตรงไหน
ตอนนี้น้องออแกรนกันนะ อุ้ยกำลังปรึกษาหารือกันเพื่อที่จะหาไข่นะคะ
อะไรหนูไม่พูดดีๆสิหนูไม่เข้าใจ
พูดดีๆ ได้ไหม
ไม่ใช่พูดบอกว่าอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงไหน
เอานะคะ ต่อไปนี้น้องออแกนกำลังจะไปหาไข่แล้วนะคะ เรามาตามกันค่ะว่าน้องออแกนหาไข่เจอไหม
แล้วมันอยู่ตรงไหน
เร็วๆค่ะ เร็วๆ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ตามหาน้อง ไปหาหาไข่จากน้องออแกรนกันค่ะ ไปเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ หาไข่นะคะ ไม่ใช่หาไก่ เอฟ ซี ค่ะ เจอไหมคะ เจอไหม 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 เจอไหมเจอไหม
แม่ไม่ถามกับข้าวที่จะเอากลับบ้านด้วยเหรอ
เจอไหม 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 เจอไหมคะ จิก
ไม่มี
ไม่มีค่ะ เจอไหมคะ หาทั่วแล้วค่ะ เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ไม่มีค่ะ
ยังไงมันก็เข้าไม่ซ่อนไม่ได้
ไม่มีค่ะ
ออแกนเจอไหมคะ
ไม่ใช่
เอาแล้วค่ะ แล้วค่ะ เรามาช่วยน้องออแกรนตามหากันนะคะ อะไรอันไหนไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่อันนี้
เอาไม่ใช่อันนี้เหรอคะ มีหลายอันเหรอคะ
สีเหลืองใช่ไหมนะโบ
อืม
เหลืองใช่ไหมสีเหลืองใช่ไหมสีส้มไม่ใช่เอาสีเหลืองอะนะ
อืม แล้วก็วนกลับมาที่เดิมค่ะ ในเมื่อเรายังหาไม่เจอน้องออแกนหาไม่เจอนะคะ เอ๊ะ น้องๆคะ ช่วยน้องออแกนหาด้วยค่ะ นี่คือการบ้านที่น้องออแกนจะทำค้างไว้นะคะ
เอาอันนี้แอบก็ได้
เอาหาแล้วค่ะ กำลังหาแล้วค่ะ เจอไหม เจอไหม
เดี๋ยวโบขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหม
เจอไหมคะ มุดแล้วค่ะ ตอนนี้น้องออแกรนมุดนะคะ มุดนะคะ
หกไปแล้วหนึ่งหกไปแล้วหนึ่ง
โอ้ย หนึ่งค่ะ หนึ่งแผลค่ะ เจอไหมคะ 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 เอ้า เจอหรือยังคะ เจอแล้ว บอกเพื่อนๆแล้วค่ะ
เจอแล้วค่ะ
ทำไงคะ เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว
เจอหนูจะโยนได้ไหม
เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว ไหนช่วยเพื่อนๆดูก่อน ไม่ต้องโยนค่ะ โอ้ย เจอแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ บอกความรู้สึกสิ บอกความรู้สึกสิคะ
กว่าจะหายากกว่าจะหาได้นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้เหรอคะ เหนื่อยเหรอคะ เหนื่อยกว่า เหนื่อยกับ กับเขียนหนังสืออะไรเหนื่อยกว่ากันคะ กับเขียนหนังสืออะไรเหนื่อยกว่ากันคะ
เขียนหนังสือ
<laughs> พูดดีๆอ่ะงั้น bye bye ค่ะ บอกคลิปนี้น้องออแกน bye bye นะคะ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกด
อ่ะแล้ว
subscribe ให้ด้วยนะคะ
ถ้าชอบคลิปของน้องออแกนให้ทำไงคะ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วก็กด subscribe
กด
ไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
bye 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 ยัง
บ๊ายบาย